มืดมัวเนาะ ไม่ชัดเจน แต่ว่าเมื่อเราเปิดรายการตรงนี้นะ เราจะพยายามเน้นหนักในเรื่องสิ่งลึกลับเป็นส่วนใหญ่เนาะ ในเรื่องสิ่งลึกลับเป็นส่วนใหญ่ หวังว่าเนาะ พี่น้องที่ติดตามรายการนี้เนาะ มีปัญหาอะไรตรงไหนก็โทรมาถามได้เนาะ ถามอาจารย์ก็ได้ครับ มาถืออาจารย์ก็ยังรับผิดชอบในคำพูดตรงนี้อยู่ อัลฮัมดุลิลละห์ ผมก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรที่จะฝากพี่น้อง แต่มาเปิดรายการเป็นประเด็นขึ้นมาสักเรื่องเนาะ ให้พี่น้องจงพยายามเตรียมตัวเตรียมใจเนาะ รับฟัง รายการ รับฟังจากอาจารย์เนาะ แต่เราจะขึ้นมาให้วิชาการ ให้วิชาการที่เราน่าควรจะรู้เนาะ ไม่ใช่ว่าน่าจะรู้ ควรจะรู้ จำเป็นต้องรู้ เพราะเป็นเรื่องจำเป็น เนื่องจากเรากลับไปหาอัลลอฮ์ จงหาซื้อกลับไปหาอัลลอฮ์ ตรงนี้เราทำไมเนาะไม่คิด ทำไมเราไม่คิด แล้วทำไมเราไม่พยายาม ตรงนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเนาะ บางทีเราหลงลืมเนาะ หลงลืม มัวอยู่กับอิลมุ มัวอยู่กับความรู้ มัวอยู่กับลูกศิษย์ บางทีเนาะ จนลืมไปเสียเนาะ ลืมไปตั้งแต่ว่า ลืมไปว่าที่จะต้องไปหาซื้อกลับไปหาอัลลอฮ์ตรงนี้ครับเนาะ ครับ เราจะมาตักเตือนในการตรงนี้เพื่ออย่าให้มัน เพื่อได้สติเตือนใจเนาะ เตือนใจได้คิดได้ทำเนาะ ครับ ผมก็ไม่มีอะไรเนาะ วันนี้ตอฟิก อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์